รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณผู้
สวัสดีค่
ค่ะ
ชมค่ะมาแล้วค่ะ
ะ
สวย เฉียบ เนี้ยบ by Post TV นะคะ8 โมงเช้าแบบนี้ต้องมาอยู่กับพวกเราค่ะ
ค่ะ
คุณจิ๊บสนีแล้วก็ปอนนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเรานั่งอยู่กับหญิงสาวข้างๆ เราสองคนต้องเกริ่นก่อนนิดนึงนะคะว่าเราเนี่ยรู้ว่าการออกไปเปิดหูเปิดตาหา
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราเนี่ยได้เรียนรู้ทักษะชีวิต
ค่ะ
แต่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่
อืม
ใช
ในการที่จะออกไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
่ อืม
แต่ก็มีคุณแม่
อืม
ที่จัดตั้งเพจหนึ่งขึ้นมาใน Facebook นะคะ หลาย ๆ คนอาจจะเคยได้เห็นได้ผ่านตาบ้างชื่อเพจเลี้ยงลูกนอกบ้าน
อืม
ที่มีเรื่องราวของการท่องเที่ยวกับลูกๆ ในเรื่องของจิตวิทยาทำยังไงสอนลูกให้คิดบวก
อืม
หลายอย่างน่าสนใจมากเขาบอกว่าใน
ถูกต้อง
2 เดือนเนี่ย
ค่ะ
ยอดคนที่ไป follow เพจเขาเนี่ยหลายหมื่น
อืม อย่างนั้นเราต้องถามเขาหน่อยแหละว่า
อืม
จริงๆนั่นน่ะสิค่ะ
ทำไมคนถึงไลค์เพจเขาเยอะขนาดนี้
อืม
ต้อนรับเลยดีกว่านะคะ คุณพลอยมาริกามาแล้วก็เภสัชกรหญิงหันษามหามงคลค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ก่อนอื่นถามเลยดีกว่าค่ะว่าที่มาที่ไปของเพจนี้เนี่ยทั้งสองท่าน
อืม
แล้วก็ทราบมาว่ามีคุณหมอจิตวิทยาอีกคนนึงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มารวมกันทำเพจได้ยังไงคะ
ให้ขิมเล่าแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ อย่างตัวเองเนี่ยค่ะ เที่ยวเยอะพาลูก
อืม
ค่ะ
เที่ยวเยอะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เวลาเขียนธรรมดาจะเขียนใน Facebook ส่วนตัว
อืม
ค่ะเสร็จแล้วก็เป็นเพื่อนกับหมอโอกับพี่พลอยอยู่แล้วใน Facebook อย่างเงี้ยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หมอโอเขาก็มาชวนว่าเอ้ยเขาก็อยากจะเขาก็รู้สึกว่าตัวเองเขาเที่ยวเยอะ
อืม
พาลูกเดินทางเยอะ
อืม ค่ะ
มาเขียนเพจกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
พอเขาชวนเสร็จก็นึกในใจว่าเฮ้ยสองคนเราจะรอดไหมเนี่ย
อื
ชวนนักเขียนมืออาชีพมาดีกว่าไหมซึ่งพี่พลอยเขียนเรื่องเดินทางอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
ค่ะแล้วก็ประกอบกับพี่พลอยเพิ่งมีลูกมันก็เข้าคอนเซ็ปต์ว่าเราเป็นคุณแม่ที่เดินทางเหมือนกัน
อืม อืม
ก็เลยชวนพี่พลอยซึ่งแต่เดิมคิมกับพี่พลอยก่อนที่โอจะชวนเนี่ยเราตั้งใจจะทำหนังสือเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกพาลูกเที่ยวอะไรแบบนี้อยู่แล้วด้วย
อืม
ก็เลยได้เกิดมาเป็นเพจที่มีแอดมิน3คนชื่อ
ค่ะ
เลี้ยงลูกนอกบ้านค่ะ
ค่ะแล้ว
เลี้ยงลูกนอกบ้าน
พี่พลอยคิดว่าอะไรที่ดึงดูดคุณแม่ทั้งหลายให้มาไลค์เพจเราเป็นตอนนี้หลายหมื่นเป็นแสนยังคะ
ก็ใกล้แล้วค่ะอาจจะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเอ๊ะเรามีลูกเล็กๆแล้วเราพาลูกออกไปเที่ยวได้ด้วยหรออะไรอย่างงี้ใช่
เกือบแล้วใช่ไหมคะ
อืมอืม
ไหมคะ กับอีกอันนึงแม่สมัยใหม่แม่ยุคใหม่อ่ะคือไลฟ์สไตล์ก็เปลี่ยนไปคือ
ค่ะ
ต้องชมว่าแม่ยุคนี้คือเลี้ยงลูกเก่งแต่ว่าขณะ
อืม
อืม
เดียวกันเลี้ยงแล้วเขาก็ทำงานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้บางทีพอแม่ก็ต้องทำงานนอกบ้านบางทีมันด้วยความจำเป็นอ่ะที่ต้องเอาออกไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าไม่มีคนช่วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้ทำยังไงให้เลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วย
อืม
และบางทีเรื่องที่เราเล่าเนี่ยอย่างตัวพี่พาลูกออกจากบ้านตั้งแต่2 เดือนเพราะว่าพี่อยากทานข้าวนอกบ้านอะไรแบบเนี้ย
อืม อ๋อเออเพราะว่าเขาเป็นคุณแม
อืม คือมันเป็นความอยากของคุณแม่
ใช่ มันเป็นความต้องการของแม่ที่แบบว่าบางทีแบบ24
อืม
ชั่วโมงแล้วมันเหนื่อยแล้วว่าบางทีแบบแค่ออกไปทานกาแฟแก้วหนึ่งข้างนอกก็รู้สึกแบบทำไมมันอร่อยอย่างนี้อะไรเงี้ย
อ่
เออ
ก็เลยพาออกพอพาออกลองไปอันนึงแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆใช่ไหมคะก็
า
อืม
เลยคิดว่ามันอันนึงอาจจะเป็นเพราะคนเห็นว่าเอ๊ะเราพาลูกไปทำกิจกรรมเอ๊ะเด็กก็มีที่แบบนี้ด้วยหรอในกรุงเทพอย่าง
อืม อืม
บางอันเราก็พาไปเนี่ยสวนรถไฟหรือว่าบางทีเราก็พาไปฟาร์มควายนม
ค่ะ
ค่ะ
ใกล้ๆ
ค่ะ
อืม
หรือว่าอย่างขิมเนี่ยเขาก็พาลูกเขาไปสวนงูสภากาชาดซึ่งแบบพี่ก็ไม่ได้ไปมานานเป็น10
อืม
ปีแล้วก็เอ๊ะพอไป
ค่ะ
ลืมไปแล้วว่ามีอยู่
ใช่หรือว่าอย่างลูกพี่ตอน3 เดือนพาไป สยามโอเชียนเวิลด์ค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็พอไปแล้วก็ดูรูปที่เราถ่ายเฮ้ยจริงๆแล้วเด็ก2-3 เดือนจริงเขาเรียนรู้สิ่งต่างๆจากรอบตัว
อืม
ค่ะ
คือดูสายตาจากในรูปอะแล้วก็รู้สึกแบบ
อืม
อย่าคิดว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะอย่าคิดว่า
อืม
อืม
ลูกจำอะไรไม่ได้
อืม
ค่ะ
กับอีกอันนึงที่ก่อนจะมาเป็นเพจเนี่ยพอดีรู้จักกับขิมได้เนี่ยเริ่มจากว่าพี่พาลูกไปเที่ยวนอกบ้านแต่ไกลไปหน่อยไปนิวซีแลนด์แล้วปรากฏว่าลูกเนี่ยไม่สบาย
ค่ะ อืม
ไปติดอยู่ที่ไครสต์เชิร์ชประมาณ17 วัน
โอ้โห
เพราะว่าเป็นหูอักเสบ
ค่ะ
แล้วขึ้นเครื่องบินไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นก็เป็นที่มาว่าคือเขาเป็นเภสัชใช่ไหมคะก็ปรึกษาเรื่องยาข้ามประเทศ
อืม
อืม
จน
อ๋อ
อืม
อันนี้เป็นอันนึงที่เรารู้สึกว่าพอกลับมาแล้วเเราจะพาลูกไปเที่ยวนอกบ้านเราก็ควรจะให้ความรู้กับคนด้วยว่าเวลาเราไปเจออะไรที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดแล้วเราจะ
อืม อืม
อืม
แก้ปัญหายังไง
อื
อืม
อ๋อ นี่ไงเพจนี้ก็เลยให้ความรู้คุณแม่เกี่ยวกับว่าอ่ะสมมติพาลูกไปเที่ยวการ
ม ค่ะ
อืม
เที่ยวเนี่ยได้ประโยชน์ก็จริง แต่ระหว่างที่เที่ยวนั้นเกิดเหตุอะไรขึ้น
อืม
อ่า
เนี่ยก็มีแนะนำกัน
เออ
ใช่ใช่
ด้วยใช่
ใช่
ค่ะ
ไหมคะ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นขอถามหน่อยเลยดีกว่าการเลี้ยงลูกนอกบ้านกับการเลี้ยงลูกในบ้านมันแตกต่างกันยังไงคะ แบบไม่รู้เรื่องเลย
ก็อันนี้ตอนที่ตั้งชื่อเพจใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอโอก็คิดว่าจะชื่ออะไรแล้วก็มีความคิดหนึ่งที่คุยกันก็บอกว่า คือสำหรับพี่พี่คิดว่าบ้านเนี่ยมันการเลี้ยงลูกกับ พี่เปรียบเทียบการเลี้ยงลูกเหมือนต้นไม้เนาะว่าเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ยเราต้องปลูกในเรือนเพาะชำใช่ไหมคะเ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พราะว่าต้นไม้ต้นเล็กๆมันต้องการการดูแลประคบประหงม
อืม
แต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยต้นไม้ทุกต้นก็จะต้องโต
อืม
ค่ะ
ต้นไม้ทุกต้นไม่สามารถจะโตในเรือนเพาะชำได้
อืม
เราก็ต้องเอาเขาออกจากกระถางเราก็ออกไปปลูกที่ข้างนอก
อืม
อืม
การเลี้ยงลูกก็เหมือนกันลูกเกิดจากในบ้าน
ค่ะ
ที่บ้านเป็นที่แรกที่ให้ความการเลี้ยงดูหรือว่า nursing อะไรเงี้ยแต่พอถึงวันหนึ่งอ่ะเราก็ต้องให้ลูกออกไปเผชิญโลกถูกไหม
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
คะเด็กที่เราพ่อแม่ประคบประหงมมากแล้วก็รู้สึกว่าไม่ให้ไปไหนเลยหรือว่าไม่ให้ทำอะไรอ่ะมันก็จะไม่ใช่เด็กที่อยู่ในโลกณปัจจุบันได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืมค่ะแล้วถามพี่ทั้งสองดีกว่าว่าในฐานะคุณแม่ปอนได้ยินบ่อยๆเลยว่าคนไทยเลี้ยงลูกงี้แหละ
อืม
อืม
แล้วการเลี้ยงลูกแบบไทยกับแบบฝรั่งเนี่ย
มันต่างกันยังไงล่ะ
คนจะชอบบอกว่าเด็กฝรั่งเก่งกินเองได้พี่คิดว่าจุดอ่อนของการเลี้ยงลูกแบบคนไทยที่ทำให้คนบอกว่าเด็กฝรั่งเก่งกว่านี่คืออะไร
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าฝรั่งเขาปล่อยให้เด็กได้เลอะเทอะ
อืม
อืม
ได้ลองผิดลองถูกได้ช่วยเหลือตัวเอง
ค่ะ
อืม
แต่คนไทยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมายุ่งมาเก็บกวาดมาอะไรอีกเพราะฉะนั้น
อืม
ช่วยเหลือเต็มที่ด้วยความ
ค่ะ
อืม
หวังดีนะคะแ
อืม
ค่ะ
ต่มันอาจจะเป็นการปิดโอกาสทำให้เขาไม่ได้ลองเอง
อืม
อืม
จะถามว่าแล้วอย่างเนี้ยเพจเลี้ยงลูกนอกบ้านเราเลี้ยงลูกแบบฝรั่งไปเลยไหม
นั่นน่ะสิ
อืม
มันก็อาจจะยังไม่ใช่เพราะว่าเราก็อยู่ในสังคมไทยเนาะเวลาที่ลูกหกล้ม
ค่ะ อืม
ค่ะ
พ่อแม่ฝรั่งอาจจะอ่ะล้มก็ไม่สนใจก็ลุกเองสิ
อ่า
อืม
แต่เราก็ยังแอบมีอ้ายว้ายแบบพ่อก็แบบเฮ้ยเบาๆไม่ต้องกรี๊ดดังก็ได้แม่อะไรอย่างงี้
<laughs> อ๋อ เออเออ
เออ
ก็มี
เออ
ใจเย็น
ค่ะซึ่งมันก็ยังปนกันเราก็ยังอยากจะให้เขาได้โตแล้วก็ได้แบบปล่อยเขาบ้างแ
ค่ะ
อืม
ต่ความเป็นห่วงมันก็มี
อืม
อืม
ในฐานะแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอออย่างนั้นพอทำเพจนี้ขึ้นมาที่เป็นเพจที่เหมือนแนะนำว่าเออพาลูกไปเที่ยวที่ไหนบ้างอะไรบ้างมีสถานที่ไหนที่เราประทับใจแล้วเราเห็นจากสายตาเขาเลยว่าเฮ้ย
ค่ะ
อืม
เขาได้เรียนรู้จริง
สำหรับพี่อาจจะมีตอนที่ลูก3 เดือนที่บอกว่าก็อุ้มใส่เป้ไปใช่ไหมคะแล้วก็ไปสยามโอเชียนเวิลด์แล้วก็ไปดูฉลามอะไรเงี้ย
ๆค่ะ
แล้วก็พอดีแฟนถ่ายรูปมาแล้วมันก็แบบมันเป็นรูปฉลามแล้วก็รูปคนอะไรเงี้ยคนก็คือเรากับลูกนี่แหละแล้วก็ดูสายตาว่าเอ๊ะโอ้ยตายแล้วเด็กนี่
อืม ค่ะ
มันเรียนรู้จากทุกอย่างรอบตัวจริงๆอะไรเงี้ยนะคะอันนั้นก็เป็นอันที่ประทับใจ แล้วก็พอลูกเจอฉลาม3 เดือนสักประมาณ8-9
ๆอืม
เดือนพี่ก็พาลูกไป ไทเกอร์ฟาร์มตอนแรกก็ที่สวนเสือที่เชียงใหม่ตอน
อืม
ค่ะ
แรกไม่กล้าเอารูปลงกลัวว่าตายแล้วเนี่ย
อืม
hardcore หรือเปล่า
จะขม้ำ
เออเออ
อะไรแบบเนี้ยใช่ใช่
ลูกเออ
เออ
ลูกเนี่ยไม่กลัวไม่กลัวอะไรเลยจริงๆก็
ค่ะ
ผ่านมาได้แล้วล่าสุดเสาร์อาทิตย์ที่แล้วก็ตามรอยขิมไปสวนงู
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีงู
งูหลามงูเหลือม
จบท้ายด้วยงูหลามตัวใหญ่มากซึ่ง
อืม
เออ
ปรากฏแม่กลัวเพราะมันพาดคอแม่แล้วก็อุ้มลูกอยู่
เออ
เออ
ลูกไม่กลัวเลยก็กลายเป็นว่าลูกเราไม่ได้กลัวสัตว์หรือไม่กลัวอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ มันเป็นเรื่องประทับใจเล็กๆน้อยๆขณะเดียวกันเราก็ต้องสอนนะคะเพราะลูกเล็กว่านี่ถ้าไม่ได้มากับแม่เนี่ยไปเจองูนี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ
อืม
อืม
<laughs> ไม่ใช่ว่า
ไป ลูบไปจับอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะเออ
ใช่ใช่คือบางอย่างก็สอนแม่ด้วยเนาะเวลา
ค่ะ
ค่ะ
ไปเสร็จแล้วเราก็รู้ว่าจริงแล้วเราน่าจะให้โตกว่านี้อีกนิดแล้วค่อยมา
อ่า
อืม
อาจจะดีกว่า
อืม
ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน
อืม
อืม
ค่ะแล้วก็อย่างของขิมมีที่ไหนที่ประทับใจบ้างไหมคะ
อืม
จริงๆเที่ยวเที่ยวหลายอย่างเที่ยวหลายแบบอะนะคะทั้ง
ค่ะ อืม
ค่ะ
วัฒนธรรมธรรมชาติอะไรแบบนี้วิทยาศาสตร์เที่ยวหลายแบบแต่อย่างที่ที่ไปแล้วรู้สึกว่าเอ้ยลูกเราเขาชอบเขาตื่นเต้น
อืมค่ะ
คือละลุ
ละรู้คือ
ละลุ
แล้วรู้คือ
<laughs> อยู่ที่สระแก้วค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนแรกนึกว่าสระแก้วไม่มีอะไรเที่ยวแต่พอ
อืม
อืม
แบบลองศึกษาดีๆเอ้ยมันมีอะไรให้เที่ยวเยอะ
เดี๋ยวหนูถามจุดเริ่มต้นก่อนไปสระแก้วทำไม
ค่ะ
ไป
อยู่ดีๆเลือกที่จะไปเนี่ยมันจุดเริ่มต้นก่อน
ใช่ค่ะคือที่บ้านเนี่ยจะเที่ยวแบบที่เราจะไปในที่ที่คนเขาไม่ไป
อืม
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 สาเหตุไม่ใช่เพราะว่าเราพยายามจะอินดี้หรืออะไรแต่แปลเพราะว่าเราไม่ชอบรถติด
อ่าอ่าอ่า
อืม
อืม
แล้วเวลาที่เราเที่ยวได้ก็เหมือนคนออฟฟิศทั่วไปคือ long weekend
อืม
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเลี่ยงที่ที่คนเขาไป
อืม
เราจะไม่ไปเขาใหญ่เราจะไม่ไปหัวหินเพราะว่า
ไปแย่งกันซื้อกันกินเออ
อืม
รถมันติดไง
คนเยอะม
ค่ะ
คนมันเยอะใช่ไหม
าก
อืม
เราก็ไปที่ไหนที่แบบเอ้ย
ย้ายทางไปสระบุรี
สระบุรี
เออ
กิน
สระแก้ว
ใช่
กะหรี่ปั๊บอย่างงี้
เลยนะคะ
เออ
เราก็เลี้ยวไปใช่ไหมคะไปอีสานบ้างไปอะไรบ้างอย่างเงี้ยไปสุโขทัยบ้างอะไรเงี้ยอ่ะอย่างที่ลาลุเนี่ยที่สุโขทัยเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะที่สระแก้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ค่ะ
มันจะคล้ายๆแกรนด์แคนยอน
อืม
คล้ายๆแพะเมืองผี
อืม
ค่ะ
อืม
มันจะเป็นภูมิประเทศที่แปลกๆคือมันดินทรุดตัวแล้วก็มีบางส่วนก็ตั้งอยู่
ค่ะ อืม
อืม
มันก็จะเหมือนเป็นแบบหิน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 เป็นหินทรายนะคะ
ค่ะ
เออแล้วก็ไปผิดเวลาคือจริงๆเขาควรจะไปกันเย็นๆ4-5 โมงจะได้ไม่ร้อนมากเพราะมันไม่ได้มีต้นไม้อะไรเลยมันก็แบบร้อนเลยบางคนเขาก็ไปถ่ายแบบกัน
ค่ะ
อืม
อืม
นะคะมีไปถ่ายแบบเยอะเหมือนกันแต่ว่าเราไปเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออมันร้อนนะมันร้อนแต่ลูกเราก็สนุก
ค่ะ
อืม
สนุกได้นั่งรถอีแตนนะคะ
อ่
อืม
คือทัวร์เนี่ยเป็นไกด์ที่แบบเป็นคุณลุงแก่ๆแล้วแบบ
า
จริงจังเลย
ขับรถอีแตนเราก็นั่งรถอีแตนเข้าไป
อืม อืม
อืม
เออลุงก็สอนเด็กๆขับรถอีแตนว่าเออเบรกมันอยู่ตรงไหนคันบังคับมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยเขาสนุกแฮะทั้งที่ร้อนเขาก็ไม่
อ๋อ
worry กับความร้อนว่ามันร้อนมันเหนื่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเออประสบการณ์แบบนี้มันดี
อืม
ค่ะ
งั้นถ้าเกิดอยากจะให้พูดกับแม่ๆทั้งหลายที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ว่าการเลี้ยงลูกแบบเราอะแบบวิธีแบบที่เราใช้อยู่เนี่ยมันดียังไง
อืม
ค่ะก็ส่วนตัวรู้สึกว่าพอเราได้พาเขาไปหลายๆที่เขาได้เห็นอะไรเยอะๆ
ค่ะ อืม
เวลาที่เขาไปโรงเรียนจริงๆ บางอย่างเนี่ยเราไม่ต้องสอนเขาว่า
อืม
เออคือในบทเรียนมันมีเรื่องนี้เรื่องนี้ลูกรู้แล้วอะเพราะว่าลูกเคยเห็น
อืม
จากที่ลูกไปที่นู่นที่นี่ที่นั่น
อืม
อืม
ทำให้เราเชื่อมบทเรียนเข้ากับชีวิตประจำวันที่เราไปเที่ยวได้
ค่ะ
เขา
อืม
อืม
ก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
อืม
ค่ะอืม
เรียนรู้ด้วยของจริงมันก็ดีกว่าเรียนรู้ด้วยตัวหนังสืออยู่
ใช่
อืม
แล้ว
ใช่
อย่างพี่
มันก็มี
ใช่ค่ะ
เออ
ทุกอย่างที่จับต้องได้เนาะอืม
ค่ะอย่างพี่พลอยล่ะคะ
อืม พี่ว่าส่วนหนึ่งการที่เราพาลูกไปเนี่ยค่ะมันเป็นลูกพี่เด็กใช่ไหมคะมันก็จะเรียนรู้จากธรรมชาติจากสิ่งรอบตัวอะไรเงี้ย
ค่ะ
อีกอันหนึ่งที่ไปก็คือกระบี่แล้วกระบี่ก็จะเป็นเมืองเหมือนนิเวศวิทยาไปเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวพวกทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไปพวกท่าปอมคลองสองน้ำไปดูปลาไปดูอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะซึมซับและอันหนึงคิดว่าทำให้เขาเป็นเด็กที่พอเขาไปโรงเรียนน่ะเขาจะเป็นเด็กที่ชอบค้นหาอะไรใหม่ๆ
อืม
อาจจะดู อินดิเป็นตัวของตัวเองบ้าง เช่นแบบบางทีเขาครูให้ทำไอ้นี่ไอ้นี่จะไปทำอีกแบบนึงอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ครูก็จะพอลองไปโรงเรียนวันแรกคุณครูก็จะบอกเลยว่า โอเคเด็กก็ร้องเป็นธรรมดานะไปโรงเรียนเพียงแต่ว่าเขาร้องแต่ไม่ใช่ร้องแบบไม่มีเหตุผลไม่มีสาเหตุเขาร้องแต่เขาก็จะปลอบตัวเองเดี๋ยวคุณแม่ก็มา แล้วก็
อืม
เวลาไปเล่นอะไรเนี่ยเขาก็จะกล้าลองกล้าลองที่ว่าไม่กลัวโรงเรียนพระพายเขาจะมี
อืม คือเด็กบางคนอาจจะต้องดันไปออกไปลูก
ใช่ใช่ใช่หรือบางทีอาจจะร้องก็ต้องเกาะคอแม่กับพี่เลี้ยงไม่ยอมออกมาใช่ไหมอันนี้ร้องแต่ว่าไม่เกาะเราก็ปลอบตัวเองไปว่าโอเค
ลองไปทำ อืมค่ะ อา
รู้จักปลอบตัวเองเนาะ
เก๋ อันนี้ลูกพี่พลอยกี่เดือนเขาปอบตัวเองได้
เก่ง
2 ขวบค่ะ2 ขวบใช่อืม
สองขวบ
นั่นแปลว่าเราพอเราพาเขาไปเที่ยวเราพาเขาไปเปิดโลกกว้างเขารู้แล้วแหละว่าเขาอยู่ด้วยตัวเองยังไงทำแบบ
เออ
ใช่
ไหนช่วยเหลือตัวเองยังไงบ้างอะไรอย่างงี้อืม
ใช่ค่ะหรือลูก
อืม
ค่ะ
หมอโอก็เหมือนกันไปโรงเรียนวันแรกก็บอกไม่เป็นไรเขาไม่ร้องเขาไม่อยากอยู่โรงเรียนเดี๋ยวเขากลับบ้านเองได้อะไรเงี้ย
โอ้ โฮ
เก่งไปอีกนะคะ
เออเก่งไปอีกนะคะ
เอาเป็นว่าเพจนี้ค่ะก็ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆเด็กเนี่ยเขาเริ่มเรียนรู้
เออ
อืม
ตั้งแต่เขายังพูดไม่ได้ เราจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยเรียนรู้ตั้งแต่เขาตอบโต้ได้จริงๆเนี่ยตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว
ค่ะ ถูกต้อง
เขาก็
แล้ว
อืม
เรียนรู้
ตั้งแต่เด็กมาอะไรที่เขาเห็นเขาสัมผัสเขาก็ได้ซึมซับหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณแม่ทั้งสองท่านด้วยนะคะ ทั้งคุณพลอยมาริกามาแล้วก็เภสัชกรหญิงหันษามหามงคลค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุ
ะ
ขอบคุณค่
ณค
ค่ะ
ะ
่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเป็นศาสตร์ของสีของตัวเลขอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ
อืม ถูกต้อง ค่ะ
สนับสนุนโดย โอโตยะ ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาล โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์